สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่า movement ของ Kratos นะครับว่าวิ่งยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับ โดยปกตินะครับเนี่ยKratos เนี่ยจะวิ่งประมาณนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งปกตินะมันก็จะเร็ววันนี้ นะครับ แต่ถ้าเราใช้ท่าที่ผมกำลังจะสอนต่อไปนี้นะครับ ผมจะขอสาธิตให้ดูนะครับผมว่าทำยังไง เห็นไหมครับ มันก็จะเร็วกว่า วิ่งเมื่อกี้เลยนะครับผม นิดนึงนะฮะ โอเค ผมจะสาธิตว่ามันทำยังไงนะครับ ก็ผมอธิบายแบบเป็น Control Set แบบตั้งต้นเลยนะ Default เลยนะครับผม โอเค มันก็จะออกแนวแบบ Fighting หน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะ ก็ปกติเนี่ยเวลาเรา ถือมือเปล่าครับ ไม่ใช่ดิ ขั้นตอนแรกก็ อาวุธเนี่ยเราไม่ต้องใช้นะครับผมให้ถือมือเปล่าอย่างเดียวนะครับ โอเค แล้วเวลาหลบเนี่ย กดหลบแล้วก็โจมตีเนี่ย มันก็จะเป็นท่าประมาณนี้ครับผม เดินไปข้างหน้า กดหลบแล้วก็โจมตีแบบเบา ก็เป็นท่าแบบนี้ เราจะไม่สามารถcancel animation ได้นะครับผม ก็คือไม่ได้แบบโจมตีแบบอย่างเงี้ย ไม่ได้เคลื่อนไหวแบบต่อเนื่องนะครับผม แต่เราจะทำไงนะครับ ก็ ง่ายๆครับ เดินไปข้างหน้า แล้วกด L2 ค้างไว้เลยนะครับผม จากนั้นก็กด X แล้วก็กด R1 นะครับ X กับ R1 คือต้องกดแบบเร็วๆนะ 2 ปุ่มแบบถี่ๆนะครับผม มันได้ท่านี้นะครับผม อย่ากดรัวนะครับผม ถ้ากดรัวมันจะเป็นแบบนี้นะ หรือว่าถ้ากดช้าไปอย่างนี้นะครับผม กดหลบปุ๊บ กดช้าไป มันก็จะออกเป็นขวานนะ ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับคลิป ท่าทาง movement ของ Kratos วิ่งยังไงให้เร็วขึ้นนะครับผม ก็จบคลิปนี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
I see you're actually enjoying Ivaldi's workshop. You've certainly